ก่อนอื่นก็เข้าไปที่แอป KineMaster ที่เราโหลดไว้ก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วกดตรงสี่เหลี่ยมเครื่องหมายบวกตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็กดเลือก 16:9 แล้วกด Media กด Camera วิดีโอที่เราถ่ายทำไว้นะฮะ คลิกเข้าไปที่วิดีโอ วิดีโอก็จะถูกส่งมาในแอป KineMaster ของเรา นะครับ ค่อยๆเลื่อนดูว่าเราจะ ปรับตรงไหนกดดูก่อนนะฮะ กดเลื่อนตามลูกศรนะฮะ ทำตามลูกศรเลยนะครับ ภาพโอเค เราจะตัดช่วงนี้นะฮะ เราคลิกเป็นสีเหลืองแล้วให้มีเส้นสีแดงขึ้นมา เส้นสีแดงขึ้นมากดกรรไกร กดแยกที่หัวอ่าน นะครับ เราจะตัดต่อช่วงไหนครับ เราก็ค่อยๆเลื่อนดู จังหวะอาศัยจังหวะนี้ดีดนิ้วปุ๊บ เราก็คัดตัด ต่อได้เลยนะฮะ ส่วนตรงนี้เราก็จะตัด ช่วงที่ไม่เอาทิ้งนะฮะ ก็คือ หลังจากที่เราเปลี่ยนสินค้าไว้ในมือแล้ว กดเป็นสีแดงกดกรรไกรกดตัดไปทางซ้าย เอาส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนดูไปเรื่อยๆ นะครับ ค่อยๆทำไป เรามาดูจังหวะ หลังจากดีดนิ้วปุ๊บ เรากดเลยฮะ วิดีโอเป็นสีเหลืองให้แล้วให้มีเส้นสีแดง กดกรรไกรกดแยกที่หัวอ่าน เราก็จะมาดูเอาว่าส่วนไหนที่เราจะไม่ต้องการตัดทิ้งค่อยๆเลื่อนดูนะฮะ หลังจากที่มีของมาอยู่ไว้บนมือ เราจะตัดช่วงนี้ออกนะฮะกรรไกรตัดไปทางซ้าย สวยงามเราจะมาตัดต่อนะฮะ ช่วงไหนต่อ ดีดนิ้วปุ๊บ ช่วงที่ดีดนิ้วปุ๊บเราค่อยๆเลื่อนวิดีโอมานะครับ กดเป็นสีเหลืองกดเป็นสีแดงกรรไกรแยกที่หัวอ่าน ค่อยๆเลื่อนดูนะฮะ กดเลื่อนดู ตรงนี้เราจะตัดส่วนไหนต่ออีกฮะ ที่ไม่เอากดเป็นสีเหลืองสีแดงแยก ตัดไปทางซ้ายส่วนที่ไม่เอาก็ถูกตัดออกไปแล้วนะครับ ก็ค่อยๆเลื่อนดู ดูจังหวะตัดส่วนไหนครับ ทุกครั้งที่ดีดนิ้วเป็นไงครับ เราจะตัดช่วงที่ดีดนิ้วนะฮะค่อยๆเลื่อนดู ช่วงที่ดีดนิ้วปุ๊บ รอจังหวะแป๊บหนึ่งนะดีดนิ้วปุ๊บ สีเหลืองให้เป็นสีแดงกรรไกรแยกที่หัวอ่าน เอาตรงไหนที่ไม่เอาตัดทิ้ง ค่อยๆเลื่อนให้เป็น สีเหลืองสีแดงกรรไกรตัดไปทางซ้ายโอเคอันนี้พอดีแป๊ะกดความตามลูกศรนะลองกดดู โอเคไหม เริ่มโอเคแล้วครับ ทำตามเลยครับง่ายๆ สงสัยก็ค่อยๆเลื่อนดูกลับไปกลับมาลองกดดูกดตามลูกศรนะฮะ เราดูวิดีโอที่เราตัดต่อเสร็จแล้วนะฮะเป็นไงกดตามลูกศรเลยฮะ โอ้ใช้ได้นะครับ โอเค เนียนอยู่เนียนอยู่ ทำได้ไหมครับ เอาละครับตอนนี้เราจะเอาผลงานของเราครับที่ทำเสร็จนะครับ โชว์ออกให้ชาวโลกเขารับรู้กันกดแชร์ กด Export แล้วก็รอสักครู่นะฮะ คราวนี้เราอยากจะแชร์ไปที่ไหนครับลองเลื่อนดู กดแชร์อีกทีหนึ่งนะครับ เราจะส่งไปที่ LINE นะฮะ ให้เพื่อนๆดูผลงานของเรา เอาคนไหนดีเอา ส่งให้ใครดีเนาะก็เลือกไปนะฮะ สำหรับผมก็กดให้สาวสวยคนนี้ดูแล้วกัน นะครับกดแชร์บนไทม์ไลน์แชร์เอาแล้วก็รอดูผลงาน ครับผมก็คงไม่ยากนะครับลองค่อยๆฝึกค่อยๆทำดูนะครับ แรกๆอาจจะยากแต่พอทำไปบ่อยๆเดี๋ยวคุณจะเก่งเองพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีมีความสุข รักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่รัก รวยเฮงทุกท่านครับสวัสดีครับ